สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาเที่ยว Blue Mountain ออสเตรเลียนะครับตรงนี้จะเป็น จุดสถานที่แห่งหนึ่งที่ทุกคนชอบมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติกันนะครับ แล้วข้างหลังผมตรงนี้ก็คือ Three Sisters นะครับ เป็น ภูเขาที่ เขาเล่าลือกันว่าเป็นสาม สาวพี่น้องกันนะครับ ตรงนี้เขาก็ล่ำลือกันมาว่าทำไมถึงเรียกว่า Three Sister ครับ ก็คือ ถ้าแปลตรงๆก็ พี่น้องสามสาวอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับแล้วก็ฝนก็ไม่ตกด้วย แล้วก็แดดก็ยังไม่ร้อนมากตอนนี้ก็เวลา 8 โมงเช้า บรรยากาศก็จะสดชื่นประมาณนี้นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก สายๆมาก็น่าจะแดดร้อน ทางเดินก็จะประมาณนี้นะครับก็สามารถเดินไปตามไหล่เขาได้นะครับซึ่ง เขาทำไว้ให้คนเดินเที่ยวได้ชมบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะได้มองดูทุกๆทิศทางไปตามไหล่เขา ครับ คนก็จะเข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับ หลังจากที่เรา ถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวภูเขา Three Sisters เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินป่านะครับอันดับแรกเราก็ต้องมา เอาน้ำเอาเครื่องดื่มเอาน้ำดื่มก่อนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนโทษนะครับเปลี่ยนรองเท้านะครับ ซึ่งเราจะใช้รองเท้าที่ safety นะครับเพราะว่าเราเดินไป ตามเส้นทางอาจจะมีกิ่งไม้ชน หรือว่าลื่นได้แต่รองเท้าพวกนี้จะ safety ในการเดินป่ามากเลยนะครับ ขออนุญาตโชว์นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น safety เป็นหัวเหล็ก เราจะเดินไปตาม ทางไหล่ภูเขาตามไหล่ภูเขาเขาจะทำถนนคนเดินไว้อย่างเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ ป้ายเขาก็จะมีให้เราดูนะครับถนนเส้นนี้ก็ลงไปดูข้างล่างดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนนี้สอนชี้ไปให้เดินไปตามนี้เลยนะครับ โอเคนั้นเราจะไปตรงนี้ Three Sisters นะครับตรงนี้เลย20 นาทีโอเคเราไปกันเลยครับ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะครับไม่ร้อนเพราะว่าข้างบนนี้ก็จะเป็น ร่มของต้นไม้มีต้นไม้ปกคลุมไปหมดเส้นทางเลยนะครับก็เดินเย็นสบายถนนก็สะดวกด้วย นะครับ ก็เป็นการเดินป่า แบบ ทันสมัย <laughs> เป็นทางคอนกรีตด้วยนะครับ แบบนี้เลย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแค่แบบถนนเส้นทางไปสู่จุดใดจุดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เป็นแค่เส้นทางไปสู่จุดหลักแค่นั้นเองนะครับพอแยกออกแล้วก็จะเป็นทางเดิน ที่ขรุขระนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดลงไปนะครับทุกคนเดี๋ยวจะลงไปดูว่าจะลงไปได้แค่ไหน ก็จะมีบันได ลงภูเขานะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเนี่ย โอ้ยบันไดนี่ชันมากนะครับแต่ก็แบบ safety มากเลยเพราะว่าเขามีตะข่าย ควบคุมไว้อย่างดีเลยครับแล้วก็บันไดก็จะเป็น เหล็กนะครับ เป็นเหล็กเลย ไม่ใช่ไม้นะครับ นี่เราลองเดินลงไปเลยดีกว่าครับตรงนี้ก็คือ Three Sister นะครับตรงที่ผมถ่าย จากมุมไกลโดยที่ใช้โดรนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไต่ลงไป เราจะลงไปข้างล่างดูว่าข้างล่างจะมีอะไรน่าดูหรือเปล่าครับ ที่จริงก็มาเคยมานะครับแต่ว่าไม่เคยมาเดินตรงนี้เลย ก็ดูแต่บรรยากาศข้างบน อุ้ย อุ้ยน่ากลัว เสียวมากเลยนะครับ ต้องค่อยๆลงไปตรงนี้ก็ จะเป็นหินนะครับ หินเขาก็จะตัดประมาณคล้ายๆบันไดเลยนะครับข้างบนก็จะเป็นเหล็ก หลังจากลงมาก็จะเป็นหินนะครับ
在这里照啊，上面那个平台，第一个平台的草照一点就好了。
สูงมากเลยอ๋อ sorry thank you so much หลายๆคนก็จะเข้ามาเที่ยวกันนะครับ หลายชนชาติมากเลยครับลงมา ไกลมาก สงสัยจะสิ้นสุดตรงนี้นะครับเนี่ยเพราะว่าหมดละ Hi Merry Christmas <laughs> ตรงนี้ก็คือเป็นจุดสิ้นสุดนะครับ สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วเข้าไปไม่ได้เลย โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ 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 โอ้โอ้ปวดขามากเลยครับตอนเนี้ย รู้สึกว่าจะปวดข้อขาละปวดเข่าละ ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่เลยนะครับทำงานก็ได้แต่แบบ เวลาทำงานก็นั่งแต่บนโฟกขับรถใน warehouse ก็ไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่ มาเดินจริงๆวันนี้โอ้โหอาการเหนื่อยมากเลย โอเคนะครับอยากแนะนำทุกคนนะครับที่ใครอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ รัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับก็มาเที่ยวได้ที่บลูเมาน์เทนนะครับ ชมบรรยากาศในวันหยุดนะครับ สำหรับนัก creator ทั้งหลายอยากทำคอนเทนต์ก็มาถ่ายได้นะครับ อันนี้ โอเค เดินกันต่อครับ กล้องก็อาจจะขยับไปขยับมานะครับเพราะว่ากล้องผมเหน็บไว้ที่หน้าอก นี่เดินไปค่อยๆเดินลงไป เพราะว่าทางเหมือนแบบว่าจะไม่ค่อยมีคนเดินลงมานะครับก็จะมีแต่ฝุ่นเยอะมากเลย แล้วก็จะมีแต่ใบไม้ทำให้สามารถลื่นได้นะครับ ค่อยๆเดิน นั่งพักสักแป๊บครับ จุดนี้เดินลงไปอีกนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ300เมตรก็จะสิ้นสุด เส้นทางในการเดินนะครับ แต่ว่าเราคงไปไม่ถึงแล้ววันนี้นะครับขาสั่นไปหมดแล้วเหนื่อยมากเลยครับ ต้องนั่งพักก่อน ครับเราก็เดินลงมาเกือบประมาณ300กว่าเมตรนะครับจากตรงนี้300ถึง400เมตรก็น่าจะข้างล่างก็น่าจะเหลือประมาณอีก300เมตรคงไปไม่ถึงนะครับเพราะว่า หมดแรงก่อนครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีแรงที่เข่านะครับ300เมตรต้องเดินขึ้นไป300 400เมตรต้องเดินขึ้นไปนะครับกลัวไม่มีแรงนี่ตอนนี้ขาสั่นนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้เพิ่มพลังงานจากการกินอะไรมาก่อนนะครับ โอ้ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับร้อน ตอนนี้ขาสั่นไปเลย อ๋อมีคนเขียนไว้ว่า ตรงนี้นะครับจากตรงนี้ลงไป เหลืออีก300เมตรนะครับ ก็จะไปถึง จุดสิ้นสุดของการเดินเล่นนะครับ โอ้ ผมไม่ไหวครับทุกคนครับ ผมยอมรับตัวเองยอมรับสภาพตัวเองครับวันนี้ เมื่อกี้ผมเจอเพื่อนคนไทยด้วยกัน ก็เดินคุยกันขึ้นมา เดินขึ้นมาได้ประมาณสัก50 เมตรเอง โห ใจจะขาดครับ โอ้โหน่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง เราไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่ตอนเช้านะครับตอนเดินขาลงตอนเดินลงไปน่ะมันโอเคอยู่ แต่ตอนเดินกลับขึ้นมาเราต้องแบบ รับน้ำหนักตัวเองนะครับ เราก็เดินบนบันไดเดินบันไดด้วยอย่างเงี้ยเดินขึ้นบันได แล้วเราก็เดินขึ้นบันไดด้วยนะครับ แล้วจากจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ยเดินขึ้นไปอีกก็ประมาณ200กว่าเมตรนะ ดีนะที่ยังไม่ลงไปอีก ถ้าลงไปอีกผมว่า โอ้ น่าจะใช้เวลานาน โอเคเราเดินกันต่อครับ มาเลย อ๋อไทย 400 meters.
400.
Yeah, from over there to here.
Oh, there's a sign.
<laughs>
Good luck.
Oh, thank you. พอเราเดินมาครึ่งทางเราก็จะมาเจอม้านั่งนะครับ เราก็สามารถพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ดูบรรยากาศโน่นเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนครับ ก็ได้กลับคืนมาที่รถละ ได้เปลี่ยนจนได้เปลี่ยนเสื้อแล้วครับ ทุกคนเสื้อเปียกหมดเลย ร้อนมากเลย เสื้อเปียกแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงจริงๆก็การที่ไปเดินครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ ด้วยเวลาจำกัดด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่จอดรถของเรานะครับ เขาจำกัดเวลาแค่ครั้งละ1ชั่วโมงแค่นั้นนะครับ ซึ่งเราเดินไปก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงแล้วเดินลงไปข้างล่างนะครับ แล้วไหนต้องรีบขึ้นมากดบัตรใหม่นะครับ ซึ่งจุดนั้นอะมันมีเวลาจำกัดแค่ครั้งละ1ชั่วโมงแค่นั้น ถ้าครบ1ชั่วโมงแล้ว คุณก็ต้องรีบกลับมารถแล้วก็มากดใหม่อีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวตรงนี้แล้วนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะพาทุกคนไปแคมปิ้งในจุดต่างๆที่ผมยังไม่เคยไปนะครับ อยากจะไปจุดไหนนั้น ก็ต้องรอดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็อยากฝากทุกคนติดตาม ดูผลงานช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ โอเค แล้วเจอกันต่อไปนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย